คนที่เกิดวันพุธโดยพื้นนิสัยเป็นคนหัวไว ปรับตัวเก่ง ช่างสังเกตและรักการเรียนรู้ ใช้คำพูดและเหตุผลนำทางชีวิต พูดเก่ง ฟังเก่ง และเข้ากับคนได้ง่าย เวลาต้องเจรจาต่อรองหรือแก้ปัญหาหน้างาน มักหาทางออกที่นุ่มนวลและได้ผล คุณมีเสน่ห์แบบสุภาพ ซ่อนความทะเยอทะยานไว้ใต้รอยยิ้ม ชอบงานที่มีรายละเอียด งานเอกสาร งานวิเคราะห์ งานขาย งานสื่อสาร งานที่ต้องใช้มือสมองร่วมกัน หรืออาชีพที่ต้องปรับแผนบ่อยๆ แต่ข้อควรระวังคือการคิดเยอะจนลังเล การเริ่มหลายอย่างพร้อมกันแล้วกระจายพลังงานเกินไป รวมถึงเกรงใจคนอื่นจนลำบากใจตัวเอง หากกำหนดกรอบเวลาชัดเจน รู้จักปฏิเสธอย่างสุภาพ และทำทีละก้าวให้จบ คุณจะพุ่งเร็วมาก ในเรื่องความรักคุณให้ความสำคัญกับบทสนทนาและความเข้าใจ ถ้าได้คู่ที่คุยรู้เรื่องฟังกันจริง ๆ ความสัมพันธ์จะเติบโตสวยงาม คนวันพุธมักโรแมนติกผ่านการกระทำเล็กๆ ราย